เราไปเที่ยวมาแล้วเราก็มาแขวนเปของเรา อุ้ยหัวเข่าไปโดนอะไรมา
ทุกคนบอกเลยอะ
หืม ฮะ
โดนอะไรมาโดนอะไรมาทุกคนบอกเลยอะ
<laughs> ถามไม่ใช่บอกถามว่าไปโดนอะไรมาคะ
ตอนหนูเมื่อวานน่ะเล่นที่ให้ชิวไม้หนู
อ๋อ
จะเอาขึ้นชิงช้าแล้วก็ตอนหนู โดดเชือกอะ
อืม
มันหนูขาหนูเป็นแบบนี้แล้วก็โดนหินแล้วก็โดนโดนโดนแล้วก็เป็น
อ๋อ อ๋อ
ก่อนหนูไม่ได้รู้สึกแล้วตอนนี้หนู
มันชาแล้วใช่ไหมคะ
อืม
รถนี้รุ่นใหม่เลยหรือเปล่าครับรุ่นใหม่
ก็ มันก็
เปิดล็อกรถแล้วนี่
เหมือนจะใหม่นะครับ
ออกได้กี่ปีแล้วครับออกได้กี่เดือน
2 ปีครับคือ
อ๋อ
อ๋อ
มันรถเป็นแบบว่า ไม่มันเป็น รถที่อยู่ในคลับเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้าน Honda Big ทั่วไปมันก็มีขายแต่มันจะออกเป็นนั้นคือเขาจองมันออเดอร์มันหมดไวอย่างเงี้ยครับมันก็เลยไม่ค่อยมีในตลาดเท่าไหร่
ทำไมมาเร็วจัง
สงสัยกลิ้งลงมามั้ง <laughs> ไม่ใช่ ก็เดินลงมาปกตินั่นแหละก็เดินลงมาเสร็จปุ๊บก็ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ มานี่
ไม่ จอดมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ ตัดต่ออีก
หนูอะ สะดุด7 ครั้งแล้ว
อ๋อสะดุดอ๋อตอนอ๋อเขาเล่าให้ฟังว่าสะดุดใช่ไหม ตอนลงสะดุดเหรอครับ
ไม่ลื่นลื่นเลย
โอ้โหมันชันนะดีทางนู้นน่ะ เห็นลงมาทางนี้กันน่ะใช่ไหมอ่ะ
ลงไปทาง
ถ้าเราไหลลงไปเลยวิ
ไม่ทาง
อ๋อมันชันไงมันก็เลยลื่น ลุงขึ้นมาลงไปทางเดิมมันไม่เป็นไร แต่
อะ
ลุงกลับทางเดิม
หนูลงอีกทางหนึ่งอะ
นั่นน่ะสิก็เลย
ยาวมากเลยหนูเกือบจะลงทาง แต่ว่าหมาตัวนึงที่ตามหนูอะรู้ทาง
อ๋อหมา ไม่ว่าหมาเขานำทางเราดิใช่ป่ะ
เพราะว่ามันฉี่ทุกทางเลย
โอ้ เหรอ
แล้วก็มันดมแล้วก็
มันทำเครื่อง
ฉี่ใหม่
มันทำเครื่อง
จะได้
มันทำเครื่องหมายไว้เหรอ
ตอนแบบ ใช่
เออ
แล้วตอนเขาจะไปหาคนอีกตัวหนึ่ง
เหรอ
แล้วก็จะบอกทาง
โอ้โหดีจังเลยโห
ก็เลยหนูให้เขานมมา
มีหมาช่วยนำทางด้วย
ไม่นอนในเต็นท์หรอคะ
อะไรนะครับ
ไม่นอนในเต็นท์หรอคะ
ใช่เอ้ยไม่เขาเรียกว่านอนที่ในเปล
หนูรู้แต่ว่าไม่นอนในเต็นท์อ่ะ อ๋อ
กลัวฝนตกฝน
มีเน็ตเหรอ
ฮะ
มีเน็ตแบบเข้าไปในเน็ตอะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าไปในเน็ตแล้วก็ยุงไม่กัด
ถูกต้องนี่จะมีเดี๋ยวเราก็
เข้าไป
เข้าไปในมุ้งนี่ก็นอนได้
แล้วก็ยุงกัดไม่ได้
ใช่ครับ
อะไรแล้วมันมีเน็ตที่ sleep in ไม่ไกลแต่ว่าไกลมากเลย อะไร ใช่ remember how America
อ๋อไม่กวนไม่กวน <laughs> เขาอยากดูใช่ไหมล่ะต้อง เวลานั่นใช่ไหมแล้วก็ตวงน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็เทลงไปในหม้อต้มข้างล่างนี้ก่อนนะเสร็จปุ๊บเราก็จะเอากาแฟเนี่ยอันนี้บดมาจากที่บ้านแล้วจะได้ไม่ต้องแบบ กินพื้นที่เยอะไง ใช่ไหมแล้วก็ ใส่ บดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มา ใส่ในนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหม้อต้มแบบ Moka pot Moka pot เป็นเครื่องต้มแบบคล้ายๆโบราณนิดหน่อยนะ เวลาต้มมันก็จะเป็น กาแฟเอสเปรสโซ่เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เคยได้ยินไหมเอสเปรสโซ่
อืม พ่อหนูไม่กินกาแฟ
อ๋อคุณพ่อไม่
แต่ว่า พี่ของพ่อหนูกิน
อ๋อคุณลุงเขากิน
ก็แม่ว่า
อันนี้เรียกว่า filter filter ใช่ไหมที่กรองให้มัน ไม่
อือฮึ
ให้ฝุ่นมัน ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็
อือฮึ
ใช้ฟิลเตอร์นี่แหละ
ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ใช่ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ
ฟิลเตอร์
อ๋อฟิลเตอร์ เออเห็นไหม
โอ้
เราก็จะเอาน้ำมาใส่หน่อยนึงเพื่อที่ให้มันติดเห็นไหม ให้มันไม่
อ๋อ
ไม่ให้มันหล่น
ตกเลย
แล้วเราก็ นะมันก็จะกรองให้ละเอียดขึ้นใช่ไหมคะ ฝุ่นกาแฟจะได้ไม่ต้องขึ้นมาบนข้างบนเนาะ
Yo, what happened? You make a bunny? You make a bunny?
พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็จะตั้งหม้ออย่างเงี้ย แล้วมันจะเดือดไหม
ฮะ
มันจะเดือดไหม หม้อต้มจะได้กินไหมเนี่ย
อืม
ต้องจุดเตาก่อน อย่างนี้
โอ้
ติดแล้ว
โอ้โห
ก็จะ
ถ้าตก
ตั้งหม้อ มกกะพอต ต้มนะพอ
หนูเคยเห็นแบบนี้
เหรอ
อือฮึ
อ๋อนะเห็นน้องเด็กๆกินมาม่าลุงก็จะกินมาม่าด้วย
ถ้าไม่เอาอันนี้อ่ะ
อันนี้ผลไม้ไว้กินเล่น
อ๋อคิดว่าทำในนี้
ไม่
<laughs>
อันนี้ไว้กินเล่น เสียพลังงานเยอะเลยขึ้น ขึ้นไป ไอ้นั่นน่ะนะเขาหัวหมวกเนาะ
อือหือ ตอนหนูลงมาอีกทางนึงอ่ะหนูคิดว่าไม่เดินไม่ไกลแต่ว่าโหตอนหนูมองกลับไปไกลมากเลย
นะ เนี่ยมันจะมีนี่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ ตอน
อ๋อ
มันจะพุ่งมาอันนี้เรียกว่าครีมามันจะขึ้นมาก่อน
แล้วก็ตอนคืนเราจะ
ขึ้นมายังไงอ่ะ
เดี๋ยว
กิน
จับดีๆนะเดี๋ยวคว่ำมา
แม่กับพ่อจะกินลูกชิ้นบุรีรัมย์
เหรอ
แล้วก็ฮอทดอกบุรีรัมย์
เราจะใกล้สิเดี๋ยวมันเดี๋ยวคว่ำมา นี่ เดี๋ยวมันก็ฟู่นะเนี่ย
ต้องปิด
ไม่ปิดก็ได้ ให้โชว์ให้เห็นไงว่ามันฟุ้งยังไง
แบบไหน
เดี๋ยวลุงจะเพิ่มไฟขึ้นมา เสียงแรงใช่ไหม
ว้าวเอสเตอร์มันฟู มันฟูขึ้นมา
เห็นไหมเหมือนเครื่องที่ร้านเลยใช่ไหม
เหมือน
คล้ายไหม เสร็จปุ๊บก็ จะได้ละ เนี่ย
ใส่ในแก้ว
โอ้
เห็นไหมสะอาดเลยเพราะเรามีฟิลเตอร์ใช่ไหม
ฟิลเตอร์
นี่อ่ะมันก็กาแฟของเราก็จะสะอาด เห็นไหม
อันนี้คืออะไรไฟเหรอ
อันนี้คนนี้คือโคมไฟ อัน
มันทำอะไรทำไมมีสีขาวอะ
นี้คือยังไม่ได้เผาไส้มัน
ถ้าเผามัน
ทำอะไร
จะมีไฟเหรอ
ใช่เดี๋ยวลุงจะเผาก่อน เผาคือไส้อย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้เราต้องเผาให้มันเป็นแบบ
แล้วทำอะไรกับมันอะ
ให้มันเป็นไส้ก่อน
แค่เผามันเหรอ
ใช่เดี๋ยว จะเปิดแก๊สก่อนระวังตุ๊บนะมันตกใจเดี๋ยวตกใจ
โอ้ น่าจะแมลงวันนี่แหละแต่จกใจ โอ้
ว้าว
แวว
เราต้องเผาอย่างเงี้ยก่อนเผาให้เดี๋ยวกิน
หนูไม่เคยเห็นเลยอะ
เดี๋ยวมาใกล้ควันควันมันเป็นควันพิษ เป็นถ่านหินทำมาจากใยถ่านหินแล้วก็
แต่ว่าที่บ้านหนูทำทุกวันนะ
ว้าว
มัน
ว้าว
ต้องเผาก่อนเห็นไหมมันก็ถึงจะเป็นโคมไฟได้
โอ้
ไอที่
แค่เป็นไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนดึกเราจะทำแบบนี้
ใช่ตอนดึกเราก็จะใช้ไฟ อย่างไฟที่นี่
แล้วทำให้มันขาวยังไงเปลี่ยนเนาะ
ไหนคะ
ทำให้มันแบบขาวขึ้น
อ๋อเดี๋ยวมันก็ไหม้เสร็จปุ๊บมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะขาวเอง เนี่ย
โอ้โห What are you doing?
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือไฟ
What is this?
แค่นั้น
ใช่ครับ เป็นไฟแสงสว่างที่แบบว่าเราไปในที่สถานที่ไม่มีไฟใช่ไหมเราก็จะใช้ ไฟของ ไอ้ตะเกียงแก๊ส
โห
เนี่ยของไฟตะเกียงแก๊สนี่แหละ
ตอนเราเผาเสร็จต้องเปลี่ยนหรือมันจะเผาเอง
มันจะขาวเองเดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวลุงปิดไฟก่อน
ปิดแก๊สแล้ว
ใช่ พอเวลา ฟ้ามืดลงใช่ไหม ลุงก็จะมีแสงสว่างใช้ อืม
ตอนมันดึกมันจะมีแสงสว่างมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แบบทั้งบ้านเลยเหรอ
ใช่สว่างทั้งนี้เลยเป็นไงลูกนี่แล้วก็แขวนไว้อย่างนี้ นะ
แขวนไว้ตรงไหน
ก็แขวนไว้ตรงนี้ไงใช่ค่ะ
ตรงนี้ไหม
มันก็จะให้สว่าง
แล้วมันจะหนัก
มันก็จะให้แสงสว่างในบริเวณในเต็นท์ของเราเนี่ยในไอ้เปลในพื้นที่เรา
ถ้าตก
ตกก็พัง <laughs> ก็อย่าให้มันตกดีเราก็ต้องเก็บให้มันดี
ถ้าไอ้นี้มันตกแล้วคนตกตาม
จ้ะ เราก็ต้องระวังไม่ให้มันตกค่ะ เห็นไหม เริ่มสว่างแล้วใช่ไหม เนี่ย นี่
โอ้
ว้าว
เป็นไฟ
อืม
อุ่นหน่อย
ใช่อุ่นเลยมันจะร้อน
อ๋ออุ่น
ร้อนเลยนะเดี๋ยวมันใกล้นะตรงเนี้ยมันร้อนมากนะเดี๋ยวมือพอง
โอ้
ไม่ได้เลย
พรุ่งนี้จะถ่ายวิดีโออะไร
พรุ่งนี้ถ่ายวิดีโอพระอาทิตย์ขึ้น แต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวลุงไปตั้งกล้องถ่าย ดูพระอาทิตย์ตกด้วย ดีไหม
No.
กาแฟร้อนไหม
ร้อนกำลังดีถ้ากาแฟอ่ะเห็นไหมลุงไม่ใส่น้ำตาลเลย ไม่ใส่ Coffee-mate กินแบบสดๆเรียกว่ากาแฟสด
อ๋อ
ครับดี โอ้
นะ ปุ๊บ พอนั่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวสักพักลุงก็จะกินผลไม้
อันนี้เป็นขาไก่เหรอ
แล้วก็จะมีแรงเยอะนอนไม่ได้
<laughs> ทำไมนอนไม่ได้
เพราะว่ากินกาแฟ
เพราะกินกาแฟเหรอ
เออ
นอนได้เพราะเพลียมากเลย <laughs> เดินไปนี่ใช้พลังงานเยอะมากเลยขึ้นเขาหัวหมวกเนี่ย ลุงหมดพลังงานเยอะ นอนหลับแน่
ตอนลุง เดินลงมาลุง
ถ้าดื่
ใช้ทางเดิมเหรอ
ใช่ค่ะ
มชาเขียวเดี๋ยวก็ไม่นอน
มัน แคบไหม
เดี๋ยวนอนไม่ได้
อืม ลง ก็ว่าลงง่ายนะทางเดินย้อนกลับลงมาที่เดิมอ่ะ
ห
เดินลงง่ายแป๊บเดียวเห็นไหมแป๊บ
ฉันเคย
นูคิด
เดียวลงมาถึงนี่แล้วเห็นไหมล่ะ ไหวไหมล่ะ
แต่ว่าแค่ว่ามันชันอะ
อ๋อมันชันใช่ใช่
หนูไม่ชอบ หนูตกไป3 ครั้งนะ
ตก3 ครั้ง
แล้วนี่ตก7 ครั้ง
แล้วทำไมไม่เห็นเลอะเลย
นี่เลอะ
เพราะว่า
มัน
อืม
หนูเอากางเกงออกแล้ว
แห้งหมด
อ๋อเหรอ
แล้วปัดตรงนี้ออกแล้วปัดตูดออกแล้ว
อ๋อ
ไม่โดนกองหรอก <laughs>
เดี๋ยวลุงปิดไฟก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดตอนค่ำๆเห็นไหมมันก็จะเริ่มขาวเห็นไหม
ไม่เปิดตรงเช้า
อ๋อ
อ่ะ พอเราจุดใหม่ทีนะมันก็แสงมันก็จะสวยกว่าเดิมอีก
ข้างในมันคือแก๊สเหรอ
ใช่ครับนี่ในนี้เป็นแก๊สอันนี้ก็เป็นแก๊สนะอันนี้คือเตา เห็นไหม
แก๊สของญี่ปุ่น
เสร็จยัง
ใช่อันนี้เอสโซโต้รู้จักด้วยของญี่ปุ่นนะเนี่ยโซโต้
ไม่รู้
มันเป็นตัว
เขาหัวหมวกที่พ่อหนูตั้งที่ตรงเขาหัวหมวก
อันนี้นะ
มันตกยังอ่ะ
เวลานั่น
ไอเขาหัวหมวกมีเนี้ย
ลุงก็ใส่หม้อต้มนี้ได้
ต้มข้าว
ต้มข้าวก็ได้ต้มโจ๊กก็ได้ต้มมาม่าก็ได้
ต้มขาไก่ได้
ต้ม ต้มต้มแค่นิดเดียว
ใช่กินคนเดียวทำเยอะกินนิดเดียวใช่ป่ะล่ะ
ต้มขาไก่ได้ด้วย
<laughs> แค่กินนิดเดียวไม่อิ่มเหรอ
โอ้ยอิ่มดิ มีขาไก่ด้วยกินไหม
เฟรนช์ฟราย
กินไหม
ขาไก่
กินไหม
นี่ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา
เหรอ กินไหม
เผื่อลุง
ไม่
เหรอ
เผื่อลุง
หิว
หิว
หนูมีขนมเยอะแล้ว
อ๋อ
เกือบอิ่มแล้ว
ถ้าลุงหิวหิว
เราไม่มี
แล้วไม่มีกินแล้วลุงแกหงุดหงิดเหรอ
เออ
เดี๋ยวลุงไปถ่ายตั้งกล้องถ่ายตรงนู้นก่อนพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ไม่เห็นเลย
ตกแล้ว
กินแบบง่ายๆไม่ต้องมีอะไรเยอะ เดือดแล้วปุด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 เลย เราก็ได้ที่แล้วครับมาม่าของเรา หอมหอม ราตรีสวัสดิ์ครับ
โอ้ ลมแรงมาก ฝนตกลมแรง เราจะ รอดกันนะคืนนี้เรา เปรเรา กับ ไฟชีตเรา ประมาณตอนนี้ จะเข้าตีหนึ่งนะเที่ยงคืน50แล้ว ลมแรงจริงๆ โอเค ลุ้นต่อไป พอลมผ่านไปฝนก็เริ่มลงแล้วทีนี้ ลุ้นต่อไป พอดีว่า จะพามาดูนะครับว่า อาจจะมีคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมเวลาคนที่เขาไปนอนเปลกันเนี่ยไม่กลัวว่าเวลาฝนตกแล้ว น้ำมันจะไม่ไหลเข้ามาหาเปลเราเหรออะไรเงี้ยนะฮะ นี่คือ carabiner นะครับ มันก็จะเป็นตัวดักน้ำนะ เห็นไหมน้ำมันก็จะหยดลงมา เนี่ย ก็ไหลมาแล้วมันก็จะหยดลงตรงนี้นะ มันก็จะไม่ไหลมาทางนี้นะ ที่ตะขอเรา มีสองตัวดักอยู่นะเป็นตะขอน้ำมันก็จะ หยดลงไปในนี้ถ้าเป็นแบบเชือกเลยเนี่ย น้ำมันก็จะไหลมา หาเปเราได้นะ เนี่ย อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวดักน้ำนะ ด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนู้นก็ เหมือนกัน ล้างมือ ประมาณนี้นะ ตัวดักน้ำ คาราไบเนอร์ ช่วยได้ ถ้ามีสองห่วงอีกห่วงหนึ่งก็ยิ่งดีนะช่วยกันอีก โอเคประมาณนี้ครับนอนต่อแล้ว ฝน ตก ก็ ดูถ้าจะ ตรงนี้จะไม่หนักสักเท่าไหร่ฮะแต่ก็พอสมควรอยู่ โอเค อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ผานางดำนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็ฝนตกโปรยปลาย ตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆก็ เรื่อยไปจนถึงประมาณน่าจะ ตีหนึ่งกว่าๆนี่แหละ ไม่ตกนานสักเท่าไหร่นะ เช้านี้ก็อากาศสดใสสดชื่นเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ นักเดินนักวิ่งเทรล ขึ้นมาแต่เช้าเลย โหเยอะมาก ประมาณ30กว่าคนได้เนี่ย นัดกันมาวิ่งนะออกกำลังกายตอนเช้านะครับ วันนี้เขามาเช็คอินที่ ผานางดำ เราก็จะ กินกาแฟเสร็จแล้วนะเราก็จะทำ ต้มโจ๊ก ก็แล้วกัน ไข่ลวก ใส่โจ๊ก โอเคลุยกัน เดี๋ยวต้องรีบคนก่อน ต้องรีบคนไม่งั้นมันติดหม้อ ต้มให้มัน คนนะให้โจ๊กมันแตกขึ้นนะขึ้นแล้วนะ ไข่ลวก เช้านี้ก็ประมาณนี้แหละกับข้าวเราเช้า โจ๊กร้อนๆ เดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะเก็บ อุปกรณ์ของเรา แล้วก็เดินทางกลับนะฮะ อร่อยมาก